ทุกคนพิมพ์ออมสินธกสเดี๋ยวไล่ดูลอตเตอรี่ให้ อาจารย์เล่น ตัวหนักเลย เล่นตามนี้แหละเพราะว่า มันอั้น อั้นล้านเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม อยู่ด้วยกันนี่แหละเดี๋ยวจะบอกกันแล้วกันว่ามันเยอะไหมลอตเตอรี่หลายเด้ 15 ใบทั้งนั้น2 ใบว่าซื้อ มันไม่คุ้มกับการลงทุนไหม <laughs> ถ้าเลข2 ตัวแม่ทุกคน2 ตัวไอ้ ลอตเตอรี่มันใบละ100เนาะ101รางวัลเนี่ยมัน2 ตัวล่าง มัน 2,000 เนาะ เวลาไปขึ้นเงินเนี่ยเขาหัก 1.2 หรือ 1.5 หรือ 2 บาทจังสี่ มันได้1,000 กว่าบาทมันบ่คุ้มต้องถูกรางวัลใหญ่ๆถูกไหม ถ้าเราเอาไปเล่น มันได้เป็นหมื่นนะก็เลยไม่สนับสนุนให้ซื้อน้อยเนี่ย <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่กำลังของแต่ละคนอาจารย์คิดแบบนี้ อาจารย์บ้าห่ำมันถึงมีลำหัก ลำโค่น เวลาได้มันก็ขึ้นหลักแสนอัพอัพอัพอย่างนี้เนี่ยอาจารย์เล่นแบบนี้ไป แล้วก่อนก็ย่านก็เสียดายแหละทีนี้มันติดลมบุญแล้วเนี่ยมันดูดซับแล้วเนี่ยอาจารย์ก็เลยเล่นได้มันมีทุนไหมพี่น้อง เพราะนั้นใครยังไม่มีก็ทำไปทีละสเต็ปตามที่อาจารย์บอก ในห้องแนวทางก่อน นะครับสร้างกุศลให้ตัวเองก่อนเดี๋ยวมันก็จะมีมาอ้าวออมสินธกสคือบ่ไป พิมพ์หน่อยครับพิมพ์หน่อย เดี๋ยวลอตเตอรี่กัน พิมพ์ออมสินธกสหน่อยนะวันนี้ไม่ได้ถ่าย มันค้างหรือเปล่านี่ ตอนนี้ไลฟ์เป็นเวลา44 นาทีไหม ช่วยกันหน่อยครับเช็คระบบไหม ระบบไม่ขึ้นก็แสดงว่าเน็ตมันหลุดไง <laughs> พอซอยกันมิแต่สีล่อขาเอาซื่อๆเนาะโอ้ยเนาะ ซอยในแม่พี่น้องมันเป็นแนวใดดน นั่งรับตาพิบพิบพิบจุนมือถือซื่อๆเว้ย มันสิล่อเอา <laughs> เสาร์วันอาทิตย์ลงหน้าเพจ เนาะเอายังสั่นซับไปยัง เนาะดีไหม โอ้หน้าขาวก็ดีกว่าหน้าดำตัวเนาะ รู้จักออร่าไหมทุกคนหน้าขาวแท้ปะ รู้จักออร่าไหม ถ้าอาจารย์โฆษณา เซรั่มยี่ห้อนี้ได้ขายดีแน่นอนแต่ไม่จะนั่น พอใช้มา ประจำนะพี่น้อง มันทำให้ดูคุ้มขนเฮา มันกระชับน้ำไหม เลขเถ่าว่าเป็น จากคนอายุ60เท่ากับอายุ30เนี่ยลดครึ่งต่อครึ่งหาร2ไปเลย เอา ธกสนะครับธกสธกสนะครับ อ่ะ อย่าลืมนะครับงวดนี้ นะวิ่งรูดศูนย์ นะครับ ธกส สังเกตเลข3ตัวนะครับเน้นอยู่2หางตามนั้นนะ04และ05 604และ905แต่ทั้ง4หางมันน้อยก็เล่นทุกหางนะครับบนล่าง บนล่าง อันนี้คือธกส อย่าลืมเด้อ เพื่อนไม่ได้นะครับเล่นได้เลยวันนี้เล่นได้อย่าไปรอวันสองวันวันหวยออกมันอาจจะลืม นะครับอาจจะลืม ภารกิจของคนเราตื่นมาไม่รู้ทำอะไรแต่อะไรมันลืมไหมเหมือนที่อาจารย์ให้ไปหางเดียว อาจารย์ก็ลืมเหมือนกันนะนั่น <laughs> ออกตรงๆเฉยนะ นั่นคือธกส นะครับถ้าจำไม่ผิดเม็ดเดียวที่อาจารย์ให้ตรงๆธกสงวดนั้นมันน่าจะเป็น หลายงวดหรอกนะมันอยู่ในเครื่องไหมเนาะเนี่ย <laughs> เห็นแล้วเนาะ ต่อไปออมสินนะครับทุกคนออมสิน พิมพ์ออมสินเด้อ ออมสินงวดเมื่อกี้ให้ไป4เนาะ วันที่1นะครับหวยออมสินงวดเมื่อกี้ให้ไป4เนาะ วันที่1นะครับหวยออก541เนาะ นะ41ก็มาเต็มๆนะ3ตัวแตก145และดูเลขท้าย3ตัว ที่อาจารย์เน้นก็คือเน้น41และ45เห็นไหม นะ741และ145ที่อาจารย์ให้มันออก541นะครับที่ผ่านมา คนก็ถามแต่ตั้งแต่วันแรกอ้าวงวดนี้นะครับ เป็น7นะครับ ประจำวันอาทิตย์นะครับเน้น70และ74หลักร้อยเป็น9นะครับ970 974ตามนี้ เล่นทุกตัวนะครับบนล่างไปกลับเพื่อความ ชัวร์นะ ลูดก็ได้พี่น้องมันบะอันไหมลูดได้วิ่งได้ นะ นะครับ นี่คือออมสิน บางคนพอมันแตก3ตัวโอ้ยไม่ได้เล่นเล่นแต่รัฐบาล พอรัฐบาลโอ้ยไม่ได้กลับก็อยู่จังสันมันก็ใช่ว่าจังสี่อะ ไม่กลับมันก็ตับแตกเอาไปรัฐบาลนะครับคนพิมพ์รัฐบาลเดี๋ยวจะขึ้นเลขธูปให้ เลขธูปมันชนเลขสูตร และมีอันพิมพ์เลขธูปรัฐบาลทุกคน เดี๋ยวจะเอามาวิเคราะห์ให้ฟัง และมันเป็นสาเหตุของเลขอันเลยนะ เลขธูปอาจารย์ให้ ในห้องตั้งแต่อาจารย์ให้ครั้งแรก น่าจะเป็นวันจันทร์ ที่10นะครับวันจันทร์ที่10เอาเลขสูตร และมีอันพิมพ์เลขธูปรัฐบาลทุกคน เดี๋ยวจะเอามาวิเคราะห์ให้ฟัง และมันเป็นสาเหตุของเลขอันเลยนะ เลขธูปอาจารย์ให้ ในห้องตั้งแต่อาจารย์ให้ครั้งแรก น่าจะเป็นวันจันทร์ ที่10นะครับวันจันทร์ที่10เอาคือพิมพ์ออมสินออมสินต่ออยู่ อ่ะ เลขธูปนะครับรัฐบาลออมสินธกสได้เช่นกันนะเป็นไปได้หมดตามนี้เด้อ ธูปมันแตกพี่น้อง ดูให้ดี เป็นเลขอะไร พิมพ์เห็นตัวเลขอะไร นะด้านบนนะ จากสายตานะมันก็ชัดเจนเป็น0เป็น1เป็น6นะครับเพราะฉะนั้นเป็นได้ ทั้ง61 60 01 06นะ อยู่ประมาณนี้ เห็นไหม อันนี้คือเลขธูป มักบอ เดี๋ยวจะมาเทียบเคียงกับเลข สูตรเด้อ มันมีตัวเด่นของเลขสูตรของอาจารย์เดี๋ยวจะมาฟังจากปาก นะเด่นสูตรตัวนี้ไหม ซึ่งมันไม่หลุดในเลขหลักหน่วย นะครับจำเลขธูปไว้เดี๋ยวจะมาเทียบเคียงให้ คือตัวนี้ไหม เดี๋ยวนะ อาจารย์เด่นงวดนี้คือเด่น6และ7เนาะทุกคน นะเลขเด่นนี่ไม่ต้อง ใครติดตามก็น่าจะทราบดีนะครับ น่าจะ3 เดือน 6 งวดนะเนี่ยไม่ทำให้ผิดหวัง อยู่ไหนล่ะ นะครับ เพื่อจะได้มองภาพออกอันนี้คืออาจารย์เด่น6และ7เนาะ และอาจารย์จะมาแทนค่า x นะครับ ค่า x หา สมการเนี่ยจาก0เนี่ยมาถึง9ว่าเป็นตัวไหน ในเลขธูปนะ เดี๋ยวจะบอกเด้อ เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ก่อนนะครับบางคนก็ยังไม่เห็นคือใบฟ้าอาจารย์แทนมาได้ มี0มี1มี2นะครับ มี0มี1มี2เดี๋ยวจับไว้แคปไว้เด้อเดี๋ยวจะพูดให้ฟังเดี๋ยวจะให้ ทุกคนเห็นเลขธูปไหมเมื่อกี้ เลขธูปมันมีอะไร มี0มี1มี6เนาะ นะฟังนะครับที่อาจารย์ชอบ นะหลัก6นะที่อาจารย์เล่นหนักเลยนะลอตเตอรี่กองอยู่หน้านี่ก็คือ60และ61ส่วนหลัก7นะครับฟังเด้อก็คือ70และ71มักบ่ ฟังบ่เดี๋ยวเอาออกก่อน <laughs> เลขเด่นของหลักหน่วยของมันไหมมันอยู่ในเลขธูปเด่น0และ1 2ตัวเท่านั้นไหม เห็นไหมที่อาจารย์เอามาผูกมัดกับงวดที่แล้วนะ ที่ให้6ไปเนี่ย61มันมาเห็นไหมไอ้งวดนี้2ตัวเลยฝึกมันได้3หางนั่นแหละ1 2 3ไอ้0 1 2แต่เด่นจนจริงๆก็คือ0และ1นะมันตรงกับเลขธูป เดี๋ยวก่อนอาจารย์ซื้อลอตเตอรี่เดี๋ยวให้ดูหางแรกก่อน เดี๋ยวจะว่าไม่นั่นเดี๋ยวอันนี้น่าอั้น อันนี้20ใบเดี๋ยวนะมีเดี๋ยวมันกองทับถมเดี๋ยวจะให้ดูทีละอันเด้อ นะอาจารย์ยังเล่นเกิดสิบ่เล่นเนี่ยบ่ นะครับอันนี้ชุด5ใบได้นี่ นะครับ5ใบอยู่ที่เท่าไหร่แล้วทุกคนอันนี้ กลับด้วยนี่เห็นไหมไม่ธรรมดานี่ <laughs> มีที่ไหนซื้อกลับให้ด้วยอีกไหมลอตเตอรี่กลับเพราะอั้น นะกลับด้วย ชัดไหมทุกคน0660 70เหรอ ก็หาไม่ได้เยอะเท่ากับ60หรอกแต่พอเราไปเล่นทางแบบอื่นกว่า เดี๋ยวเทียบเคียงก่อน เห็นเนาะ อาจารย์เล่นตามที่บอกนั่นแหละนะครับ อันนี้คือ61อันนี้คือ71ยับเนาะมันก็ใส่ซองไหม พลาสติกมันอาจจะสะท้อนแสงหน่อย นั่นแหละ เป็นเงินหมื่นเลยเด้พี่น้องถ้าซื้อลอตเตอรี่อยู่นี่ ไอ้นอกนั้นก็ไอ้62ก็เป็นตัวกันใช่นะครับนะ962แค่นี้ นะมันเยอะอยู่นะอาจารย์เก็บไว้เยอะลงไว้ในกระเป๋าเอา ก็เลขที่อาจารย์บอกนี่แหละหลัก6ก็60 61หลัก7ก็70 71เนี่ยเล่นเท่านี้แหละ นะ เพราะว่า จะรู้ว่ามันชนที่หลักหน่วยอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าเลขวิ่งของอาจารย์ที่มันเข้าตลอดทุกคนน่าจะรู้อยู่เนาะคือตัวไหน นะถ้าลองสังเกต นะลองสังเกตตัวไหน ที่จะให้6กับ7นั่นแหละ ก็ไปวิ่งเอาพี่น้อง เนี่ยไม่ต้องกลัวว่ามันอั้นแต่นี้มันอั้นแล้วไหม นะอั้นตั้งแต่วันศุกร์ที่ ที่6ไหมเสาร์ที่6อาจารย์ซื้อลอตเตอรี่วันศุกร์ ยาก ยุ่งยากอยู่ก็เลยมาโอ้ยเสียดายแห้ง <laughs> นะครับมีครั้งนี้แหละนะเสียดาย นะ ประมาณนี้ลองเอาไปเล่นเบิ้งพี่น้องลองเอาไปดู มักกะเล่นไปนะเผื่อ ดวงดีมันสมพงกันนะครับนะได้สิ่งดีๆไปแล้วได้เลข พลังนำโชคไปแล้วศาสตร์ตัวเลข4289แล้วหวังว่า มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับน่าจะเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่มากก็น้อยลองทำดูนะทุกคน นะครับ ทำอธิษฐานเอานะก็ คาถาที่ให้ท่องก็อย่าให้ขาดก่อนนอนก็ทำ นิดหนึ่งเพื่อตัวเองนะครับเพื่อตัวเองอะ ใครจะถามอะไรทีนี้คุยได้ทีนี้พอให้แนวทางไปหมดแล้วน่าจะถึงเวลาเข้างาน แล้วล่ะ นี่บ่ายออกตัวไหนล่ะทุกคนบ่าย2 นาทีแล้วให้ไปหมดแล้วไหม